สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ และสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพที่บางใหญ่และแสงสันติภาพที่คลองหลวงค่ะ สุวภัทราปาละมะนะคะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทุกท่านอยู่ในพระธรรมสดุดีนะคะ วันนี้มาถึงบทที่ สามสิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด แล้วนะคะ ถ้าเราพร้อมเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
บุคคลผู้ซึ่งการละเมิดของเขาได้รับอภัยก็เป็นสุข คือผู้ซึ่งบาปได้รับการกลบเกลื่อน บุคคลซึ่งพระยาเวห์มิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข คือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในจิตใจของเขา เมื่อข้าพระองค์ไม่สารภาพบาป ร่างกายของข้าพระองค์ก็ทรุดโทรมไป โดยการคร่ำครวญวันยังค่ำ พระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืน กำลังของข้าพระองค์ก็เหือดแห้งไป อย่างกับถูกความร้อนในหน้าแล้ง เสลา ข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์ และข้าพระองค์มิได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ทูลว่า ข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์ แล้วพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์ เสลา เพราะฉะนั้น ขอให้ผู้จงรักภักดีทุกคนอธิษฐานต่อพระองค์ ในเวลาที่จะพบพระองค์ได้ ในเวลาน้ำท่วมมาก น้ำจะไม่มาถึงคนนั้น พระองค์ทรงเป็นที่กำบังของข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องข้าพระองค์ จากความยากลำบาก พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองการช่วยกู้ เสลา เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้า และเฝ้าดูเจ้าอยู่ อย่าเป็นเหมือนม้าหรือล่อที่ปราศจากความเข้าใจ ซึ่งต้องติดสายผ่าปากและบังเหียน มิฉะนั้นมันจะไม่มาใกล้เจ้า อันความทุกข์ของคนอธรรมนั้นมีมาก แต่ความรักมั่นคงจะล้อมบุคคลที่วางใจในพระยาเวห์ ท่านทั้งหลายผู้ชอบธรรม จงยินดีในพระยาเวห์และจงเปรมปรี ทุกท่านผู้มีใจซื่อตรง จงโห่ร้องด้วยความยินดีเถิด
หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยววันนี้นะคะ ป๊อปคอร์นให้ว่าผู้ที่มีความสุขอย่างแท้จริง ป๊อปคอร์นยกมาจากพระธรรมสดุดีค่ะ ในบทที่ สามสิบสอง ข้อที่หนึ่ง ตอนต้นนะคะ ที่มีเขียนไว้ดังนี้ว่า บุคคลผู้ซึ่งการละเมิดของเขาได้รับการอภัยก็เป็นสุข พี่น้องที่รักคะ ผู้ที่มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ คือบรรดาผู้ที่ได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้านั่นเอง ฉะนั้นค่ะความผิดบาปต่างๆนะคะที่เราเคยได้ทำมานะคะ มันจะไม่มาถมทับหรือว่าถาโถมใส่ชีวิตของเรา มาทำให้จิตใจของเรา ความคิดของเรา หรือว่าจิตสำนึกของเรานะคะ รู้สึกผิดบาปหรือว่าต้องกลัวการถูกลงโทษอีกต่อไป แต่ว่าความสุขเช่นนี้นะคะ จะเป็นของใครไปไม่ได้ค่ะ ความสุขเช่นนี้นะคะ จะเป็นของคนบาปทุกคนที่เข้ามาหา องค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง ในพระธรรมสดุดีค่ะบทที่ สามสิบสอง ค่ะในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ ได้บรรยายการให้อภัยบาปของพระเจ้า นะคะในสามทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งนะคะ พระเจ้าทรงให้อภัยบาป นั่นก็คือพระองค์ค่ะ ทรงยกโทษบาปให้กับเรานั่นเอง ในทางที่สองนะคะ พระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปค่ะ นั่นก็คือบาปนั้นค่ะไม่ได้อยู่ในสายตาของพระเจ้าอีกต่อไป และทางที่สามนะคะ พระเจ้าไม่ทรงนับบาปนั้นมาต่อสู้กับเราอีกต่อไป นั่นก็คือโทษนั้นถูกลบล้างไปจากบันทึกแล้วนั่นเอง สิ่งหนึ่งนะคะพี่น้องที่รัก บุคคลผู้ซึ่งพระเจ้าไม่ทรงถือโทษก็เป็นสุข พระเจ้าค่ะทรงถือว่าคนบาปที่กลับใจ อย่างจริงใจนะคะ นับว่าเป็นคนที่ชอบธรรม ไม่ใช่เพราะว่าเรานะคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะ กลายเป็นคนชอบธรรม แต่ว่าความชอบธรรมค่ะเป็นของประทานนะคะที่เราได้รับเมื่อพวกเราค่ะสารภาพบาปและเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น และในทางตรงกันข้ามนะคะบุคคลใดที่ปกปิดซ่อนบาปไว้ค่ะ ดังเช่นที่กษัตริย์ดาวิดนะคะปกปิดบาปของเขาแล้วก็ไม่ยอมสารภาพต่อพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดเองค่ะได้สูญเสียสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิต นั่นก็คือสุขภาพสันติสุขในจิตใจ ความสุข และความโปรดปรานของพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดเองค่ะได้ประสบกับความรู้สึกผิดนะคะและความทุกข์ทรมานภายใน ซึ่งเป็นการลงโทษจากพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ ดังนั้นนะคะ การยอมรับและสารภาพบาป ด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์จริงใจ และกลับใจใหม่ จะส่งผลค่ะให้ได้รับการยกโทษด้วยพระคุณของพระเจ้า รวมทั้งการลบล้างความผิดด้วย ทำให้เราค่ะได้รับของขวัญนะคะ แห่งการทรงสถิตของพระเจ้า อยู่ในเราค่ะ นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในเรานั่นเอง ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้นะคะจะสอนและชี้นำผู้เชื่อค่ะ ที่ได้รับการอภัยบาปแล้วนะคะ ให้ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ เห็นคุณค่าของการสถิต และคำสอนหรือคำแนะนำต่างๆของพระเจ้าที่มีให้กับเรา ดังนั้นนะคะ เราจึงเห็นได้ว่า ผู้ที่วางใจในพระเจ้าเป็นผู้ที่ได้รับพระพร เพราะเขาค่ะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า และเขามีจิตใจที่ถูกต้องต่อพระเจ้านั่นเอง ทีนี้นะคะอยากให้ <coughs> เราค่ะได้ตอบสนองนะคะต่อพระคำของพระเจ้านะคะในบทนี้ด้วยกัน มีสองข้อนะคะที่อยากให้เราได้ตอบสนองกัน ข้อแรกนะคะ เรียนรู้ค่ะที่จะให้อภัยผู้อื่น นับว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดค่ะพี่น้องที่รัก เพราะในทุกๆความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะในครอบครัวในหมู่เพื่อน ในหมู่คนที่เราทำงานด้วย หรือแม้แต่กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ ดังนั้นค่ะจึงต้องมีการให้อภัยกัน การให้อภัยนะคะ ถือว่าเป็นความกรุณาอย่างที่สุดค่ะที่พระเจ้าทรงมอบให้ไว้กับเรา ในพระคัมภีร์ค่ะก็มีตัวอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้เห็นถึงการอภัยที่ใกล้ตัวที่สุดที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ มี ในช่วงหนึ่งของพระคัมภีร์นะคะ ที่เปโตรค่ะสาวกของพระเยซู ถามพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์กระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ และถ้าพี่น้องทุกคนนะคะจำได้นะคะ พระเยซูก็ได้ตรัสตอบเปโตรไปว่า เราไม่ได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดคูณด้วยเจ็ดสิบ ใช่แล้วค่ะพี่น้องที่รัก สิ่งนี้ที่พระเยซูได้ตรัสไว้นะคะ พระเยซูทรงปรารถนาค่ะ ก็คือไม่อยากให้เรานะคะ เริ่มนับว่ามีใครที่ทำผิดต่อเรามาแล้วกี่ครั้ง แต่พระองค์ค่ะกำลังสอนเราในสิ่งนี้นะคะว่าให้เราค่ะอภัยโดยที่ไม่ต้องนับมากกว่าค่ะ และสิ่งที่อยากให้เราตอบสนองพระคำพระเจ้าค่ะอย่างที่สองก็คือ ให้เราค่ะฝึกตนเองนะคะให้มีความอดทนและมีความรักต่อผู้อื่น เหมือนที่พระเจ้าค่ะได้ทรงอดทนและรักเราอย่างเหลือล้นเช่นกัน อย่าเอาตัวเราเองค่ะนะคะไปผูกติดกับความโกรธนะคะและความขมขื่นใจ อย่ารู้สึกว่าคนที่ทำผิดต่อเรานั้นสมควรที่จะได้รับการลงโทษ หรือหลายๆคนมักจะพูดว่าให้กรรมตามสนองเขาเหล่านั้นนะคะ สิ่งนี้อย่าให้เราได้รู้สึกเช่นนี้เลยนะคะ พี่น้องที่รักคะ ความสามารถในการยกโทษค่ะให้ผู้อื่นนั้น เป็นคุณสมบัติที่สัมพันธ์ค่ะกับความสุขมากที่สุดค่ะ และจริงอยู่ค่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากและมันเป็นสิ่งที่เราทำยากมากๆด้วยนะคะ แต่ เมื่อเราตระหนักได้ว่าพระเจ้านะคะได้ทรงอภัยบาป แล้วก็ทรงยกโทษบาปนั้นให้เรามากมายเพียงใด เราเองค่ะก็ควรที่จะเมตตาต่อผู้อื่นด้วยนะคะ พระคัมภีร์หนุนใจค่ะให้เรานะคะสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ และใจอดทนไว้นาน ความโกรธค่ะพี่น้องที่รักคะทำให้เรารู้สึกสูญเสียทุกวินาทีแห่งความสุขไป เรานะคะไม่อาจจะเปลี่ยนใจของคนอื่นได้ค่ะ แต่เรานะคะสามารถจัดการกับท่าทีของตัวเราเองนะคะได้ เราค่ะเลือกได้นะคะที่จะ สุขใจกับพระเจ้าทุกวันได้ เพราะฉะนั้นนะคะเลือกที่จะสุขใจกับพระเจ้าในทุกวันดีที่สุดค่ะ อยากให้เรานะคะร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าที่รักขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนหนึ่งที่ไวต่อการสำนึกในความผิดบาปที่ได้กระทำลงไป ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคน ที่มีความสุขเดินอยู่ในทางชอบธรรมของพระเจ้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีใจอ่อนโยน มีชีวิตที่คิดเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ มีความปรารถนาเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ และมีชีวิตเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ที่รักและเชื่อฟังพระเจ้าอย่างจริงใจ อธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ฝากไว้เช่นเคยค่ะนะคะ ปันรักปันพระพรนะคะ สู่พี่น้องของเราหรือคนที่เรารักนะคะ ผ่านบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวค่ะ ซึ่งเราสามารถเรียนไปได้ทุกวันนะคะ ติดตามบทเรียนนี้ได้ค่ะที่ช่อง YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าคู่มือเฝ้าเดี่ยวคริสตจักรแสงสันติภาพค่ะ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าคลิปจะเด้งขึ้นมาตอนไหนนะคะ ก็กดที่กระดิ่งสามารถที่จะติดตามได้นะคะ ก็จะทราบแบบฉับพลันด่วนเลยทีเดียวนะคะ และอีกสองวันค่ะที่อยากฝากไว้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ คนไหนที่อยู่ไกลไม่สามารถที่จะมาร่วมนมัสการกับเราได้นะคะ ก็สามารถนมัสการออนไลน์ค่ะ ไปกับเราได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ เก้าโมงเช้าค่ะ ที่เพจคริสตจักรแสงสันติภาพนะคะ ฟังพระคำยามเช้ากับผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยกัน และ สิบโมงเช้าก็นมัสการพระเจ้าไปด้วยกัน อีกหนึ่งวันค่ะ ก็คือค่ำคืนสุขอธิษฐานนะคะ อยากเชิญแล้วก็หนุนใจพี่น้องมาร่วมอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราด้วยกัน ทุกวันศุกร์ค่ะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ที่เพจของคริสตจักรค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพิทักษ์รักษาพี่น้องทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ